ไปแลเต้าค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยค่ะเราพาคุณผู้ชมไปแลวินาทีที่ลูกของแม่เต่าทองดีว่า
ครับ
40 ตัวค่ะได้มีการฟักไข่ออกมาจากแม่เต่าตัวแรกบนเกาะเต่าลงสู่ทะเลค่ะก็แสดงให้เห็นถึงระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะแล้วก็คาดว่าจะมีแม่เต่าทะเลเนี่ยทยอยขึ้นมาวางไข่เลยค่ะรักตะวานี้นะคะที่เกาะเต่านะคะก็สมาชิกชมรมรักเกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันเนี่ยก็ได้รับรายงานจากเต่าทองรีสอร์ทหาดทรายนวลหมู่ที่ซอกนะคะอยู่ทางทิศใต้ของเกาะเต่าว่าได้พบบรรดาลูกเต่าจากลุ่มที่หนึ่งของแม่เต่าที่ชื่อว่าแม่ทองดีนี่แหละที่วางไข่เอาไว้บริเวณหาดทรายเริ่มทยอยออกจากลุ่มกันแล้วค่ะทางชมรมก็เลยประสานนักชีววิทยาทางทะเลแล้วก็สมาชิกชมรมเนี่ยไปตรวจสอบก็พบว่ามีลูกเต่าบางส่วนเนี่ยลงสู่ทะเลไปแล้วว่า10ตัวแล้วก็บางส่วนพนักงานที่รีสอร์ทเนี่ยเอาไส้ทั่งกันไว้เพื่อตรวจเช็คความพร้อมก็จะปล่อยลงสู่ทะเลนะคะแล้วก็ต่อมานะคะนักชีวะ
อืม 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 ครับก็ถือว่าพร้อมแล้วกันน้องยอมก็คือตัวแกรถก็ลงเล่แล้วตัวที่ไม่รถเขาก็อนุบาลไว้นะครับนะอันนี้เป็นข่าวดีที่เกาะเต่าครับ
ลงเลแล้ว อนุบาลไปก่อน